เราได้มีการสร้างวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึก ในพระรัตนตรัย ซึ่งก็แตกต่างกันออกไป เนื้อแตกต่างกันออกไป แต่เป้าหมายหลักก็คือมุ่งให้ เราทั้งหลายนั้นได้เข้าถึง การระลึกอันเป็นไปในพุทธคุณ ธรรมคุณและก็สังฆคุณค่ะ ในธรรมคุณนั้นก็น้อมมาสู่อารักขกรรมฐาน ซึ่งประกอบด้วยพรหมวิหาร อันเป็นไปเพื่อการที่ ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้เข้าถึงความเป็นผู้มีเมตตาต่อตนเอง ต่อบุคคลแวดล้อม ต่อโลกทั้งสิ้น ต่อสรรพสัตว์อันเป็นไปในกามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิค่ะ หวังเกื้อกูลเพื่อความสุข เพื่อที่สุดคือมรรคผลนิพพาน การก้าวไปเพื่อก้าวเดินตามพระธรรมคำสอนนั้น จึงต้องอาศัยพระธรรมคำสอนอันประณีตที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็